สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปรับตัวลดลงมา หกจุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดเก้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ราคาขึ้นไปไฮระหว่างวันได้ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ แต่เมื่อมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีเกินคาด อย่างเช่นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ออกมา ลดลงไปถึง หนึ่งหมื่น รายนะคะ ลงมาที่ระดับ สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ราย อันนี้ก็ดีกว่าคาดมากนะคะ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ก็แตะระดับ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง จุดนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับตัวเลขเบื้องต้นที่ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์ นะคะ ทำให้นักลงทุนก็คาดว่า เฟดจะลดมาตรการ คิว อี ลงนะคะ ก็เลยมีการเทขายทองคำในช่วงท้ายตลาด เมื่อคืนนี้ เอส พี ดี อาร์ ก็ขายทองอีก ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ตันนะคะ ราคาทองคำก็ลงไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก นะคะ ในช่วงเช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด นะคะ ราคาไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ที่เราให้สังเกตไว้นะคะ ก็เลยทำให้แนวโน้มเนี่ยเป็นขาลง เป็นไซด์เวย์ดาวต่อไปนะคะ ใน แล้วก็คาดว่ากรอบความเคลื่อนไหวจะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อเมื่อคืนนี้นะคะ ตัวเลขหลักๆออกมาดี แต่ว่าบางตัวก็ออกมาไม่ดีนะคะ อย่างเช่น ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ ที่เป็นตัวคอไม่รวมยานพาหนะนี่ก็ติดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอดคำยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนตุลาคมทั้งหมดนะคะ ติดลบไป สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็แย่กว่าคาด ดัชนี พี เอ็ม ไอ ในเขตชิคาโกนะคะ ก็ออกมาที่ หกสิบสามจุดศูนย์ นะคะ ดีกว่าคาด แต่ว่า ก็แย่กว่าก่อนหน้านี้นะคะ อัตราเงินเฟ้อเดือนพฤศจิกาอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามล้านบาร์เรล เอ่อ สามล้านบาร์เรลนะคะ ซึ่งอันนี้ก็กดดันตัวราคาน้ำมันดิบในสเมกให้ร่วงลงมาด้วยนะคะ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่า แนวโน้มยังเป็นขาลงอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ได้ แล้วก็ยังทำจุดต่ำสุดที่ต่ำกว่าวันก่อนนะคะ แนวโน้มก็จะไซด์เวย์ดาวต่อไป ก็เป้าหมายการลงหลักๆก็คงจะเป็นบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะลงมาบริเวณนี้ได้นะคะ ส่วนแนวรับแนวต้านในวันนะคะ ก็ รับอยู่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็ให้ trading ในกรอบนะคะ สำสำหรับดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนปิดบวกได้ ยี่สิบสี่จุดห้าสาม จุดนะคะ นี่ก็ได้รับแรงหนุนจากหุ้น Hewlett Packard ที่ มีการประกาศผลประกอบการออกมาดีนะคะ แล้วก็ ข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานออกก็ออกมาดีด้วยนะคะ ก็เลยบวกได้ สำหรับราคาน้ำมันดิบใน สเมก นะคะ ก็ปิดลดลงไป หนึ่งจุดสามแปด เหรียญนะคะ เหลือปิดที่ เก้าสิบสองจุดสามศูนย์ ก็สต็อกน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วน ไอซ์เบรนท์ บวกนะคะ บวก ศูนย์จุดสี่สาม เหรียญ ปิดไปที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผลจาก เหตุการณ์ความไม่สงบในลิเบียนะคะ ส่วนค่าเงินบาทอ่อนค่าลงมาอีกนะคะ เมื่อวานปิดไปที่ สามสิบสองจุดศูนย์เก้า หลังจากที่ทางด้านกนง.มีมติ ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินบาทก็อ่อน สำหรับในวันนี้เงินบาทก็ยังอ่อนต่อเนื่องนะคะ มาอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดหนึ่งสอง ส่วนค่าเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเยนแล้วก็ดอลลาร์นะคะ โดย เมื่อพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคของเยอรมันนะคะ ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลผสมได้สำเร็จนะคะ เงินยูโรก็เลยแข็งค่าขึ้นมา ส่วน เมื่อคืน iShares ก็ขาย โลหะเงินออก ยี่สิบจุดเก้าเจ็ด ตันนะคะ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออก ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ตันนะคะ เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver กันนะคะ Silver ก็ Silver ก็ลงไปทำ low ทดสอบ low เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต oversold แล้ว แล้วราคาก็มีโอกาสที่จะเกิดรูปแบบ Double Bottom ได้นะคะ ก็แนวรับมีที่ สิบเก้าจุดหก แล้วก็ สิบเก้าจุดสี่ แนวต้านที่ สิบเก้าจุดแปด แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ นี่ก็ให้ trading ในกรอบ ส่วน ค่าเงินบาทก็ยังทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะ แนวโน้มก็ยังเป็นขาขึ้น แต่ในระยะสั้นอาจจะมีการพักตัวลงมาได้หากไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมที่ สามสิบสองจุดสอง ได้ แนวรับก็มีที่ สามสิบสอง แล้วก็ถัดมา สามสิบเอ็ดจุดแปด แนวต้านที่ สามสิบสองจุดสอง แล้วก็ สามสิบสองจุดสาม ส่วน ไอซ์เบรน นะคะ ก็ขึ้นทดสอบแนวต้าน แนวต้านเดิมอีกครั้งนะคะ ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสาม ส่วน สัญญาณล่วงหน้าของ Single Stock Future นะคะ ก็มี เค ที บี แซด หนึ่งสาม นะคะ ตัวสัญญาณล่วงหน้าหุ้น เค ที บี ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะคะ คาดว่า ราคาจะเคลื่อนไหว sideway ต่อไปนะคะ แนวรับมีที่ สิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ถัดมา สิบแปดจุดห้า นะคะ แนวต้านที่ สิบเก้าจุดสาม แล้วก็ สิบเก้าจุดหก ก็ให้ trading นะคะ ส่วน True แซด หนึ่งสาม สัญญาณสัญญาณล่วงหน้าหุ้น True ก็ปรับขึ้นมาสู่แนวต้านเดิม อาร์ เอส ไอ ก็เข้าสู่เขต Overbought แล้วนะคะ ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ แนวรับมีที่ เก้า บาท แล้วก็ เก้า บาท แล้วก็ แปดบาทแปดสิบ แนวต้านมีที่ เก้าบาทยี่สิบ แล้วก็ เก้าบาทสี่สิบ ส่วน ไอ ที ดี แซด หนึ่งสาม นะคะ ก็อยู่ในช่วงของการสร้างฐานใหม่ราคา มีโอกาสที่จะเคลื่อนไหว sideway ออกทางด้านข้าง แนวรับก็มีที่ ห้า บาท แล้วก็ถัดมา สี่บาทแปดสิบ นะคะ แนวต้าน ห้าบาทยี่สิบ แล้วก็ ห้าบาทสี่สิบ นะคะ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เมื่อวานก็ พุ่งขึ้นได้ในช่วงบ่ายนะคะ หลังจากที่กนง.ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทำให้ดัชนี rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ซึ่ง อาร์ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะคะ แต่ก็ควรระวังแรงขายเมื่อเข้าใกล้แนวต้านบริเวณ เก้าร้อยห้าสิบ จุด ส่วนแนวรับวันนี้ก็มีที่ เก้าร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ถัดมา เก้าร้อยยี่สิบสี่ แนวต้าน เก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ สำหรับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางนปช.ก็นัดระดมพลครั้งใหญ่ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยปรับประมาณการลงมาก็มี จี ดี พี ปรับลดลงเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็เป็นของปีนี้ ส่วนปีหน้านะคะ ก็ปรับเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมที่ระดับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ